ทุกคนทราบไหมคะว่า ขั้นตอนการทำรากฟันเทียมเป็นอย่างไร และเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายขั้นตอนให้ทราบกันอย่างละเอียด โดยคุณหมอเฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ช่องปากกันค่ะ
สวัสดีครับ ทันตแพทย์ศุภชัยสุพรรณกุลนะครับ ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ช่องปาก แล้วก็รากฟันเทียมครับ ในกรณีที่กระดูกทุกอย่างดีหมดนะครับ การฝังรากฟันเทียมเนี่ยจะใช้ระยะเวลาการรักษาเนี่ยประมาณ สองถึงสี่ เดือน เริ่มจากวันแรกเนี่ยที่เราฝังรากเทียมไปบริเวณสันเหงือกที่ว่างเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาการผ่าตัดประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีการปลูกกระดูก หรือว่ามีการยกผนังไซนัสร่วมด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะรอให้แผลหายประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน แล้วก็จะมีการดูแผลตัดไหม หลังจากนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างโอเคดีนะครับ ก็จะมานัดทำครอบฟันเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนครับ แต่ถ้าในกรณีต้องมีการปลูกกระดูก มีการยกผนังไซนัสนะครับ กรณีที่มีการปลูกกระดูก มีอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาในการรักษาที่มากขึ้น เพราะว่ากระดูกเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่เราสามารถปลูกได้ เพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยที่นานขึ้นครับ ถ้านับเป็นครั้งนะครับ ก็ถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาเนาะ วันแรกฝังรากเทียม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง มาตัดไหม ครั้งที่สาม มาพิมพ์ปาก ครั้งที่สี่ มาใส่ครอบฟัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมารีเช็ค ก็คือมาดูว่าสบฟันใช้งานได้ดีไหมอะไรไหมเนี่ย สองอาทิตย์ หนึ่งเดือน สามเดือน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นทุกหกเดือนครับ เป็นคำถามยอดนิยมนะครับ ผมต้องตอบคำถามนี้ทุกครั้งที่คนไข้เดินเข้ามาก่อนที่จะทำการผ่าตัดกับผม อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปนะครับ ในกรณีที่ไม่มีการผ่าตัดปลูกเนื้อเยื่อกระดูกหรือเนื้อเยื่อเหงือกเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ความเจ็บปวดเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยครับ จากประสบการณ์ของผมเนี่ยแล้วก็จากงานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยบ่งบอกเลยว่าถ้าให้เปรียบเทียบการผ่าฟันคุด การผ่าตัดเหงือก แล้วก็การฝังรากเทียมแบบง่ายแบบตรงไปตรงมาเนี่ยการฝังรากเทียมแบบตรงไปตรงมาเนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะครับ ถัดไปมากขึ้นก็จะเป็น ลักษณะของการผ่าฟันคุดหรือว่าการการปลูกเนื้อเยื่อเหงือกครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าให้นับเป็นเลขเนาะถ้าปวดมากสุด สิบ เจ็บปวดมากสุด สิบเนี่ยไม่เจ็บเลยศูนย์เนี่ย ระหว่างผ่าตัดเนี่ยไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีแรงสั่นสะเทือน มีการ ความรู้สึกดัน pressure แน่นนิดหน่อยตอนที่เราใส่รากเทียมลงไปในขากรรไกรนะครับหลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีการเจ็บเนี่ยที่เมื่อกี้บอกไปแล้วมากสุดสิบไม่เจ็บเลยศูนย์เนี่ยอาจจะเจ็บสักประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ทานยาแก้ปวดชนิดปกติเนี่ยก็สามารถ control ความเจ็บปวดได้นะครับอย่างยาที่เราให้ก็คือเป็นยาในกลุ่ม เอ็นเซด ปกติอย่างเช่นไอบูโปรเฟนหรือว่าพอนสแตนนะครับแม้กระทั่งพาราเซตามอลเนี่ยในบางเคสเราก็ให้แค่พาราเซตามอลก็เพียงพอครับ รากฟันเทียมนะครับชื่อบอกอยู่แล้วว่าเทียมนะครับการใช้งานจะมีฟังก์ชัน capacity เนี่ยหรือว่าความใกล้เคียงกับธรรมชาติเนี่ยถ้าเทียบฟันธรรมชาติเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรากฟันเทียมเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่แข็งมากๆเหนียวมากๆยังไงก็แล้วแต่ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าจะทานอาหารพวกนี้เนี่ยควรทานให้เป็นชิ้นที่เล็กๆนะแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆทานนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ารากฟันเทียมเนี่ยจะมีส่วนประกอบก็คือเป็นรากฟันตัวเสาต่อแล้วก็ครอบฟันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นโลหะ หรือว่าเป็นวัสดุเนี่ยครอบติดกันมาดังนั้นถ้าเราเคี้ยวแรงจนเกินไปเนี่ยรอยต่อบริเวณตรงนี้อาจจะมีความเสียหายได้ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยควรจะใช้งานให้เบาแล้วก็นุ่มนวลกับฟันธรรมชาติครับ
รากฟันเทียมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทดแทนฟันธรรมชาติที่สูญเสียไป นอกเหนือจากการทำสะพานฟัน การทำฟันปลอมถอดได้ แต่การทำรากฟันเทียมนี้ยังต้องใช้ความรู้ในหลายองค์ประกอบ เช่น ความรู้ศัลยศาสตร์ช่องปาก การทำฟันปลอม ดังนั้นก่อนที่จะทำการรักษารากฟันเทียม ปรึกษาทันตแพทย์ประจำตัวของคุณ เพื่อการวางแผนรักษาที่ถูกต้องด้วยนะคะหากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ